สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มพามาชมบรรยากาศคลอง 24 ค่ะ ตำบลศรีษะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ นี่คือบรรยากาศของคลอง 24 ค่ะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ คลองนะคะมีความกว้างถึง 25 เมตรเลยค่ะ ยาวเลยนะคะ ยาวสุดเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะเป็นที่ดินติดคลอง 24 ค่ะ และที่สำคัญนะคะมีพื้นที่งอกนะคะ จากธงเขียวนะคะ นี่คือหลักหมุดของที่ดินนะคะ ยาวจนถึง ธงเขียวอีกด้านหนึ่งนะคะ หน้ากว้างนะคะท้ายแปลงนี้นะคะ กว้างอยู่ประมาณ 40 เมตรนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ติ๋มยืน ตรงนี้จะเป็นพื้นที่งอกนะคะ พื้นที่งอกของแปลงที่ดินประมาณกว่า 2 งานค่ะ ที่นี่นะคะ ติ๋มอยากจะบอกว่าเราสามารถใช้ประโยชน์นะคะ สร้างเทเลสนะคะ หรือว่าจะสร้างบ้านสวนนะคะ รับบรรยากาศของริมน้ำได้ หรือว่าจะสร้างเป็นจุดเช็คอินค่ะ ที่ตอนนี้เขากำลังฮิตๆกันนะคะ จุดเช็คอินนะคะ เรามาพัฒนาที่ดินกันค่ะ เพื่อที่จะทำประโยชน์ในเรื่องของสร้างรายได้ก็ได้อีกนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีความพิเศษมากมาย อีกเรื่องหนึ่งคือด้านหน้านะคะ จะติดถนนลาดยางเลยค่ะ ถนนนั้นนะคะเขาเรียกถนนคลอง 24 ฝั่งใต้นะคะ ห่างจากนะคะถนน 3001 หรือว่าถนนองครักษ์บางน้ำเปรี้ยวนะคะ ถนนสี่เลนนะคะ เพียง 3 กิโลเองค่ะ และถ้าหากจะไปทางด้านขวามือติ๋มนะคะ จะไปมสวนะคะ ก็ห่างกันประมาณ 10 กิโลเองนะคะ ที่นี่นะคะใกล้กับอนามัย ศรีษะกระบือนะคะ ใกล้อบตใกล้แหล่งความเจริญมากมายนะคะ ที่นี่นะคะ มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพื่อนบ้านที่นี่ก็น่ารักมากๆนะคะ บรรยากาศที่นี่อบอุ่นมากๆนะคะ ไม่เหงาค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านน่ารักนะคะ เพื่อนบ้านของที่นี่จะเป็นลักษณะบ้านสวนค่ะ น่าอยู่มากๆนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด 3 ไร่นะคะ 3 งานกับ 82 ตารางวาค่ะ ราคาพิเศษนะคะ ราคาที่ 3,800,000 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ราคา 3,800,000 บาท สามารถต่อรองกับติ๋มได้ที่หน้าแปลงนะคะ เดี๋ยวติ๋มต่อรองให้กับเจ้าของให้ได้นะคะ และที่ดินแปลงนี้นะคะ เจ้าของบอกว่าลดได้อีก แล้วก็สามารถที่จะ ค่าใช้จ่ายที่กรมที่ดินผู้ขายออกให้หมดค่ะ สนใจที่ดินแปลงนี้ทักติ๋มมานะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านหลังติดคลองค่ะ ทักติ๋มมาค่ะ 0841320179 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ